ส่งสัญญาณขาลงของเหรียญชิบะอย่างชัดเจน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เนื่องจากผู้ถือครองนะครับ ลดลง ห้าหมื่นห้าพัน รายในช่วง สิบ วันที่ผ่านมา หรืออันนี้จะเป็นข่าวล่อเมา และเราอาจจะเห็นอะไรดีๆ จาก SHIBA INU ก็เป็นไปได้ เดี๋ยว
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกัน ณ ตอนนี้นะครับ SHIBA INU อยู่ในขั้นตอนของเรื่องของความสุ่มเสี่ยงในการลงทุนนะครับ มูลค่ามันลดฮวบ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ให้เราก่อนหน้านี้สัก สาม วัน แต่เริ่มเมื่อเรามาดูวันนี้นะครับ สยามบล็อกเชนจะเสนอในวันนี้ และเป็นไปได้เหมือนกันว่า coming soon ชิบะราคาอาจจะกลับมาได้ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ บอกบอกว่าภายใน สิบ วันนะครับ เพิ่มขึ้นช่วงเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา ภายใน สิบ วันผู้ถือครองชิบะลดลงไปเกือบ ห้าหมื่นห้าพัน ราย ข้อมูลจาก CoinMarketCap นะครับ แสดงให้เห็นว่าช่วง สิบ วันที่ผ่านมาจำนวนผู้ถือครองเหรียญชิบะนะครับ จากประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า รายในในวันที่ สิบห้า มีนาลดลงเหลือเพียงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ณ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ลดไปกว่าประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ จำนวน address ที่ไม่ซ้ำกันที่ถือครองเหรียญชิบะนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ผู้ถือเหรียญชิบะก็ลดฮวบวันเดียวนะครับ กว่า สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง รายนะครับดังนั้นหากจำนวนผู้ถือครองนะครับ ตอนนี้ค่อยๆหายไป ถือว่าเนี่ยเป็นครั้งที่ เก้า ติดต่อกัน ซึ่งจำนวนผู้ถือครองลดนั้นมาจากความสนใจในตัวเหรียญเนี่ยที่น้อยลงนะครับ เมื่อต้นเดือนมีนานะครับ อย่างฟินบอร์ดนะครับ ได้เปิดเผยว่าจำนวนธุรกรรมออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเหรียญ SHIBA INU ลดลงติดต่อกันเป็นเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ และมีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่เดือนกุมภามีนานะครับ แล้วก็ธันวาด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าลดจากประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสาม คน เป็น สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสาม คนนะครับ ซึ่งลดลงกว่า เก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่าในข้อมูลของสยามบล็อกเชนว่าทำไมชิบะตอนนี้ลดนะครับ ก็มีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Bored Ape นะครับ Yacht Club นะครับ หรือ บี เอ วาย ซี นะครับ ซึ่งเป็นคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเวลานี้ได้ประกาศตัวนะครับ เป็นเหรียญน้องใหม่อย่าง Elf Coin นะครับ หรือเหรียญหัวกะโหลกที่เป็นรูปหัวกะโหลกวานอนที่เป็นโลโก้สีน้ำเงินนั่นเองนะครับทำให้ดึงดูดความสนใจในตลาดครั้งนี้นะครับ เพราะเหรียญนี้มาร้อนแรงมากนะครับ อยู่ประกาศ list เข้า Hotbit นะครับ Gate dot io ไม่กี่วันเท่านั้นเองก็สามารถเข้า Binace ได้ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้ผมบอกเลยว่ามามืดมากๆ และเป็นเหรียญที่มีความพร้อมจริงๆนะครับ ที่จะสามารถที่จะทำให้โรดแมปของตัวเองเนี่ยก้าวต่อไปได้ และทำให้ดึงดูดสนใจสำหรับนักลงทุนได้พอสมควรเลย ฉะนั้น F นะครับได้เปิดตัวครั้งแรกสูงสุดนะครับ ขึ้นไปแตะถึง สี่สิบ ดอลลาร์ ก่อนที่จะลดลงมาเหลืออยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ในเวลาสั้นๆ แต่อย่างไรก็ตามนั้นดีดกลับตัวขึ้นมาเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ด้วยเวลานี้นะครับ เหรียญอย่าง F-Coin นะครับ ได้ดึงดูดความสนใจของ SHIBA INU ไปมากพอสมควร และนี่เป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้เม่าออกจากเหรียญหนึ่งไปอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ข้อมูลอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าใน Google นะครับ แสดงความค้นหาเรื่องของ Buy SHIBA INU Coin เนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับ โดยคะแนน Google Trend เนี่ยลดลงจาก หนึ่งร้อย นะครับ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เหลือเพียง สาม ครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง บ่งบอกว่าความสนใจใน SHIBA INU ลดน้อยลงมากๆ ณ ขณะนี้นะครับ SHIBA INU มีการเพิ่มขึ้น สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลับมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหก เมื่อเวลานะครับ ก่อนที่ Ethereum จะร่วงลงเนื่องจาก เกิดเหตุการณ์ระเบิดใน โรงกลั่นน้ำมันของซาอุนะครับ แล้วก็ทำให้ชิบะตอนนี้เหลือประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ น่าจะกลับไป สองพันห้าร้อย แล้วณเวลาที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่า มีการเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และราคาเหรียญ ก็น่าจะฟื้นตัวนะครับ และตลาดคริปโตตอนนี้กลับมาอยู่ที่ สอง ล้านดอลลาร์อีกครั้งนะครับ มูลค่า ฉะนั้นชิบะจะระเบิดราคาแน่นอน แต่ทำไมราคาถึงไม่ระเบิดเร็ว หรือไปตามอีเธอเรียมโดยรอบของมันโดยทั่วไปนะครับ เมื่อตอนประมาณมกราคมกุมภามีนานะครับ ดูเหมือนจะตามอีเธอเรียมตลอดเลย แต่ตอนนี้ทำไมไม่ตามแล้วล่ะนะครับ ผมให้คำตอบอย่างเดียวนะครับ ณ ช่วงนี้คือการเก็งกำไรสูงสุดเลย เนื่องจากชิบะมีงานอีเวนต์ใหญ่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เกมนะครับ ที่อยู่บนมือถือที่จะขายเป็นเกมการ์ดของ เอ็น เอฟ ที ด้วย มัน มันได้เข้าประชุมนะครับในงาน conference อ่ะหรือแสดงไอเขาเรียกว่าโปรเจกต์เนี่ยณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มี มีนาคมนะครับปีนี้ก็เลยทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงการเก็งกำไรอมราคากันเทขายกันและไม่ยอมเอาชิบะเข้ามาเทรดในกระดานนะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ชิบะยังไม่มีการขยับราคาอยู่ตอนนี้แต่ผมบอกเลยว่าอย่าประมาทเพราะชิบะนะครับ go to the moon แน่นอนและราคาจะไปแน่นอนหลังจากนี้นะครับที่เม่าออกไปเยอะๆแล้วและวาฬจะค่อยๆเอาเหรียญเข้ามาและบดขยี้นะครับให้เม่าใจสลายเล่นที่ย้ายไปเหรียญเอฟคอยนะครับที่เป็นเหรียญรูปวานนอนนะนะครับดังนั้นเม่ายังไงก็ได้เป็นแค่สายทัวร์นะครับบอกเหรียญนู้นเหรียญนี้ดีนะครับแต่ต่อไปนี้นะครับถ้าเหรียญไหน คุณจะเติบโตไปกับมันจริงๆคุณจะรวยกับมันจริงๆคุณต้องถือมันยาวที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เท่าที่กำลังคุณมีและลงทุนตามที่กำลังคุณมีอย่าถาโถมอย่าแบบว่าไปจริงจังกับมันนะครับจนทำให้คุณไม่มีข้าวมีน้ำกินนะครับก็ย้ำประมาณนั้นนะครับเทศ ก็แนะนำนะครับแต่ผมแนะนำโฮดีกว่าปลอดภัยนะครับนั้น SHIBA INU จะ go to the moon แน่นอนและพอร์ตการลงทุนของท่านนะจะ moon ไปด้วยกันนะครับและสำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU นะจะ go to the moon และผมมีกลุ่มชิบะด้วยนะครับทักเข้ามาได้ที่เพจเลยเดี๋ยวผมส่ง รายละเอียดให้นะครับผมมีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำ และราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับอุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจก็ทักมาที่เพจได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับข้อมูลเบื้องต้นของเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับแล้วก็ ใครสนใจนะครับก็ทักไปที่เพจละกันและผมย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ